สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักยิ่งทุกท่านครับ ผมวันชัย ประชาเรืองวิทย์นะครับ คืนนี้หัวข้อน่าสนใจมากนะครับ The Power of Love นะครับ นี่เป็น เป็นกุญแจดอกหนึ่งแล้วก็เป็นหัวใจ สำคัญข้อหนึ่งของ The Law of Attraction เลยนะครับ กฎแห่งการดึงดูดครับ ตำแหน่งตรงกลางหน้าอกของคุณเนี่ยนะครับ ตรงนี้นะครับจะมี Heart Center นะครับ ซึ่งเป็นศูนย์พลังงานสำคัญในการที่จะกระจายนะครับ Love Energy ผมเคยบอกคุณว่าทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาลแห่งนี้ล้วนแล้วแต่เป็นพลังงานรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งทั้งสิ้น สมัยก่อนเนี่ยเราไม่เชื่อหรอกครับว่าในอวกาศ รอบตัวเรานะครับจะมีคลื่นวิทยุคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าอะไรเนี่ยวิ่งกันเพ่นพ่านเต็มไปหมด เพราะว่าอะไรเรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่า แต่ปัจจุบันเนี่ยฟิสิกส์เนี่ยเขาไปไกลมากเขาพิสูจน์ได้ ตรวจวัดตรวจจับได้ว่ามีคลื่นเหล่านั้นจริงๆและคุณจะเชื่อหรือไม่ก็ตามในตัวคุณก็คือพลังงานและพลังงานพลังงานทุกอย่างเลยนะครับมีลักษณะคุณภาพของความเป็น magnet ครับคือความเป็นแม่เหล็กในตัวมันเองผมขอบอกคุณเลยนะครับว่าความรักคือหนึ่งในพลังที่มีเรี่ยวแรง มากที่สุดในจักรวาลนี้นะครับมันเป็นเรี่ยวแรง energy ที่สำคัญมาก คือเรี่ยวแรงที่สำคัญ ปกติเนี่ยเราเวลาเราพูดถึงความรักเนี่ยเราอาจจะ อยู่ในนิยามที่ เล็กๆของมัน เป็นธรรมดานะครับที่เราจะคุ้นเคยกับความรักโรแมนติกนะความรักของหนุ่มสาว อย่างนั้นหรือเราอาจจะคุ้นเคยกับความรักของ แม่ที่มีต่อลูกอย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่ความรักคำที่เป็นสากลคำนี้นะครับ love มันเป็นคำที่มีความหมายที่กว้างใหญ่ไพศาลมาก มันเป็นคุณลักษณะของ the soul คือ ดวงวิญญาณของมนุษย์นั่นเอง ที่จริงแล้วคนทุกคนไม่สามารถนะครับที่จะอยู่ได้โดยปราศจากความรักนะครับไม่มีใครอยู่ได้ มนุษย์จำเป็นที่จะต้องได้รับความรักอย่างมากๆเลย ก็อยากจะบอกคุณนะครับว่า สนามแม่เหล็กของตัวเรานั้นน่ะ ถ้าหากว่าเราใช้แต่เรื่องของความคิดของสมองซีกซ้ายอย่างเดียวเนี่ย ที่จริงแล้วเนี่ยความคิดก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งของพลังงานแม่เหล็กนะครับแต่ว่าพลังของมันนั้น สู้สนามพลังของความรู้สึกอารมณ์และความรักไม่ได้นะครับ เพราะว่าสนามพลังของความรักเนี่ยมีความเข้มข้นกว่า และมีคลื่นความสั่นสะเทือนที่สูงกว่ามากครับ ฉะนั้นถ้าหากว่าคุณ ทุกวันนี้ถ้าคุณสนใจกฎดึงดูดถ้าคุณอยากจะดึงดูดสิ่งต่างๆความปรารถนาความฝันของคุณให้เป็นจริงคุณจะต้องเนี่ยทำให้คลื่นความถี่ที่คุณออกอากาศกระจายไปตัวคุณเนี่ยนะมันดีมากๆเลย นี่หลายๆคนเนี่ยก็อาจจะไม่ได้รู้ถึงความลับของ Energy of Love หรือ Love Energy นะครับถ้าเกิดว่าคุณอยากจะซ่อมแซมหรือเยียวยาสนามพลังงานแม่เหล็กของคุณให้ดีขึ้นเนี่ย คุณก็ต้องซ่อมแซมด้วยการส่งพลังงานความรักมากขึ้นผมบอกคุณเลยว่าคุณสามารถทำให้ คลื่นความถี่สนามแม่เหล็กของคุณดีขึ้นได้อย่างแน่นอนก่อนอื่นเลยก็คือผมแนะนำให้คุณนะทำเวิร์กช็อปอย่างง่ายๆง่ายๆเลยนะครับฝึกอันนี้คือแบบลัดสั้นมาก ลัดสั้นมากนะครับก็คือ ให้คุณบอกตัวเองว่า I am love นี่เป็นความใกล้เคียงที่สุดแล้วนะครับในในสิ่งที่คุณเป็น พูดแบบนี้นะครับว่า I am love ฉัน ฉันคือความรัก คุณเป็นสิ่งนั้น ถ้าหากว่าคุณเกิดการตระหนักรู้รับทราบแบบนี้ว่า I am love I am love ขอให้คุณตอกย้ำยืนยันด้วยนะครับว่า I am love เพียงคุณพูดแบบนี้เนี่ยครับส่งผลแล้วครับส่งผลทันทีนะครับถ้าใครอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเร็วๆเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากๆถ้าคุณอยากจะมีผลลัพธ์ดีๆนะคุณอยากจะมั่งคั่งในทุกรูปแบบจริงๆผมหมายถึงอย่างนั้นจริงๆนะ ก็จากวันนี้ไปนะ คุณจะต้องใช้ความรักนะครับเดินหน้าแล้วครับ ใช้ความรักเนี่ยนะครับเป็นตัวนำหน้าในการดำเนินชีวิตของคุณ นำทางคุณแล้วครับ คุณเคยคิดอย่างนี้ไหมครับเพื่อนๆครับ มีใครที่เคยคิดว่าวันนี้ today นะฉันจะใช้ความรักนำทางชีวิตของฉัน ให้คุณดูอีกครั้งหนึ่งมีใครเคยคิดแบบนี้บ้างไหมครับ บางทีเราก็ไม่ค่อยได้คิดแบบนี้ใช่ไหมครับ แต่ผมบอกคุณเลยว่า นี่มันเป็นสิ่งที่ ยอดเยี่ยมอย่างแน่นอนนะครับถัดไปที่ผมอยากจะให้คุณเนี่ยได้พบกับแง่ มุมหรือวิธี นะการแบบใหม่ ผมบอกคุณเลยว่า ถ้าคุณทำมันก็แปลว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ใช้มันโดยบังเอิญนะครับแต่ผมอยากให้คุณเนี่ยได้ใช้มันด้วยความรู้มากกว่านะครับ ก็คือทุกครั้งต่อไปนี้เนี่ยคุณอาจจะพบ กับปัญหาอุปสรรคใดๆก็แล้วแต่คุณอาจจะพบกับคนที่ดีลด้วยยากๆหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ผมขอแนะนำคุณนะครับว่าทุกครั้งที่คุณพบปัญหาใดๆก็ตามนะครับ ส่ง Love Energy ให้กับมันครับอันนี้นะครับโอเค แล้วคนที่มีปัญหากับคุณนะครับให้คุณพูด แม้คุณ พูดอยู่คนเดียวเขามองไม่เห็นคุณก็ตามนะให้คุณพูดว่าฉันรักพวกคุณโอเคดูตรงนี้ผมทำให้คุณชัดเจนไหมครับ ต่อไปนี้นะครับ ถ้าหากว่าคุณพบกับปัญหาใดๆนะ คุณสามารถที่จะส่งพลังงานความรักให้กับมัน แทนที่คุณจะรู้สึกแย่ๆนะครับ ไม่ครับ คุณจะ use love คุณจะใช้ love นะ มาคลี่คลาย มาสลายปัญหาทุกอย่างเลยให้กับคุณ นะ ถ้าหากว่าคุณมีปัญหากับใครก็ตาม คุณมีปัญหากับใครก็ตามนะครับ คุณสามารถที่จะพูดนะ ด้วยความบริสุทธิ์ใจและจริงใจจริงๆนะ ไม่ได้เฟกนะ ว่าฉันรักพวกคุณ ลองพิมพ์คำว่าฉันรักพวกคุณมาสิครับ แล้วคุณรู้สึกยังไงครับ ปัญหาต่างๆนะครับ อย่าไปเกลียดชังมันนะครับ อย่าไปรู้สึกแย่กับมัน ผมจะบอกคุณให้นะครับ ครั้งหนึ่งคุณนอร์แมนวินเซนต์พิลนะครับ ผู้ที่ให้กำเนิดคำว่าการคิดบวกนะครับ positive thinking เนี่ยครับ เขาเคยพูดเอาไว้ดีมากเลย เขาบอกว่าห่างจากที่ทำงานของเขาไปเพียงไม่กี่บล็อกเนี่ย นะครับ ที่นั่นมีสุสานเล็กๆ แล้วก็พาคนที่มาหาเขาแล้วมีปัญหาสุดๆเลยนะ เดินไปด้วยกันที่นั่น แล้วเขาบอกว่ามีแต่คนที่นอนอยู่ที่นี่เท่านั้น ที่ไม่มีอุปสรรคอะไรอีกแล้ว ที่ไม่มีปัญหาอะไรอีกแล้ว แต่คุณเนี่ย นะ คุณยังมีชีวิตอยู่นะดีใจซะที่คุณยังมีปัญหา เพราะ คนนี้ที่ไม่มีปัญหาเนี่ยนอนอยู่ที่นี่หมดแล้ว ผมเลยขอเพิ่มเติมไปนะครับ ว่าลองคิดแบบนี้ครับ ว่า ฉันจะนะมอบ พลังงานความรักให้กับปัญหาให้กับอุปสรรคให้กับคนทุกคนที่เกี่ยวข้อง บอกนะบอกคนที่เกี่ยวข้องในใจของคุณฉันรักพวกคุณฉันรักพวกคุณ คุณรู้ไหมว่า คุณกำลังนะครับส่งคลื่น นะครับสั่นสะเทือนสูงเหลือเกินนะครับความรักเป็น high energy word นะครับเป็นคำพลังงานสูง และคุณจะจริงจังคุณจะเอาจริงไหมครับ ที่จะใช้ความรักเพื่อที่จะมาคลี่คลายทุกสถานการณ์ที่ยากๆของคุณนะครับอันนี้ มันเป็นสิ่งที่ เราไม่ค่อยคิดถึงนะครับผมเองก็เช่นเดียวกันนะครับแม้ว่าผมจะเป็นโค้ชสักคนหนึ่งผมก็ยังมีชีวิตอยู่ ผมก็ยังพบกับปัญหา นะอุปสรรคและก็เรื่อง ที่ผมจะต้อง นะเข้าไปรับผิดชอบมากมายเหลือเกิน และแน่นอนแทนที่ผมจะรู้สึกนะครับขุ่นเคืองรู้สึกแย่ๆหรือรู้สึกหม่นหมองนะครับไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ผมกลับ ใช้สิ่งที่ผมเรียนรู้เลยผมบอกพวกเขาเสมอ ว่าผมรักพวกคุณ คราวนี้เนี่ย ถ้าหากว่าคุณคุณกำลังเรียนรู้กฎดึงดูดและคุณรู้ว่าความรักคือคลื่นความสั่นสะเทือนสูงที่เป็นพลังงานสำคัญที่คุณกำลังกระจายออกไปนะนะ radius love นะครับแพร่กระจายนะครับกระจายความรักออกไป ผมบอกคุณเลยว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นของจริงนะ คุณคุณทำออกมาจากความรู้สึกจากหัวใจของคุณจริงๆว่าคุณคุณรู้สึกถึงความรักที่คุณมีนะอย่างมากมายเหลือเกิน ให้กับผู้คนให้กับโลกใบนี้จริงๆนะไม่ใช่ของปลอมนะขอให้เป็นของจริงเนี่ย ผมบอกคุณเลยนะว่า ทำให้ต่อเนื่องนะครับทำให้สม่ำเสมอ มันจะส่งนะครับผลลัพธ์ที่กลับมาหาคุณอย่างมหัศจรรย์มากๆที่จริงแล้วเนี่ย สิ่งที่มหัศจรรย์เนี่ยเกิดขึ้นได้ก็เพราะว่า love energy เนี่ยครับ มันมาจากตรงนี้ครับ ฉะนั้นนะครับ ผมบอกคุณเลยนะครับว่า ไม่ว่าคุณจะพบกับอุปสรรคใดๆนะครับ จำทางเลือกนี้ไว้นะครับว่า ความรักคือทางเลือกที่ดีที่สุดนะครับความรักคือทางเลือกที่คุณจะต้องเลือกก่อนเลย ถ้าหากว่าคุณมืดแปดด้านคุณคิดอะไรไม่ออกเลยนะครับให้คุณนะครับตั้งสติไวๆ ให้คุณคิดถึงคำว่าความรักคำว่า love เอาไว้ก่อนเลย พูดเลยนะว่า I love นะ these problems I love these people อย่าเพิ่งถอดใจนะครับอย่าเพิ่งถอดใจ เชื่อผมเถอะว่า คลื่นสั่นสะเทือนระดับนั้นเมื่อส่งออกไปแล้วเนี่ยนะครับมันมีอำนาจในการดลใจคนมันมีพลังในการคลี่คลายนะสลายปัญหานะครับจากหนักๆก็ให้เป็นเบาๆนะครับจากเบาๆก็ให้ หายไปเลยหายไปเลยนะครับโอเคฉะนั้น คุณก็จะต้องจดจำนะครับให้ได้ว่าความรักคือทางเลือกเสมอนะครับจดจำให้ได้นะครับ ทราบแล้วเปลี่ยนครับ ทราบแล้วเปลี่ยนถ้าเกิดคุณทราบแล้วเปลี่ยนนะครับพิมพ์เลขเจ็ดมาเลยครับว่าคุณทราบแล้ว คุณทราบแล้วครับ โอเค คราวนี้เนี่ยแน่นอนว่าทุกๆวัน คุณก็ต้องมีกิจกรรมใช่ไหมมีงานมีนั่นโน่นนี่ให้คุณทำแต่มันจะต้องมีหลายเวลาหลายวาระใช่ไหมที่คุณก็จะมีเวลาว่างนิดๆหน่อยๆของคุณนะครับ ก็วันละหลายๆครั้งนะครับ ลองพูดคำว่า I love ฉันรักฉันรักฉันรักเสมอเสมอนะครับ ทำให้สิ่งนี้นะครับซึมซาบเข้าไปในนะครับ ดี เอ็น เอ เข้าไปในเซลล์เข้าไปในจิตใต้สำนึกคุณให้ได้นะครับ พูดคำว่าฉันรักฉันรักฉันรักอยู่เสมอนะครับผมบอกคุณเลยนะครับว่า สิ่งที่คุณแสดงออกมานะครับจากจักระที่ห้านะครับจากโตจักระก็คือ expression คุณพูดว่า I love I love I love พูดเรื่อยๆนะครับ มันเยี่ยมครับผมบอกคุณเลยว่า อาการจิตตกคุณเนี่ยไม่มีทางเกิดขึ้นได้เลยคุณจะอยู่ในสภาวะจิตที่นะครับสูงเพราะว่า จริงๆแล้วคุณกำลังเชื้อเชิญนะครับ higher self คือตัวตนที่สูงกว่าคุณกำลังนะครับ ใช้ the soul ก็คือ ก็คือ จิตเดิมแท้อันพิสุทธิ์นะครับอันประภัสสรของคุณ เดินนำหน้ามาเลย หลายๆคนนะครับเวลาที่มีความเครียดเจออุปสรรคนะครับลืมความรักกันหมดเลยครับ ลืมกันอย่างง่ายดายนะครับเขาจะคิดแทบหัวแตกเลยนะครับเอาเป็นเอาตายแล้วเครียดสุดๆเครียดสุดๆแล้วครับกับกับทุกสิ่งที่เขาเผชิญอยู่อันนี้ครับ มันยิ่งนะครับไปซ้ำเติมให้สถานการณ์ย่ำแย่ลงไปอีกนะครับย่ำแย่ลงไปอีกใช้หัวใจของคุณสิครับ ใช้หัวใจของคุณหัวใจของคุณมีความรักเยอะมากเยอะมากเลยนะแต่แต่สมองซีกซ้ายที่เต็มไปด้วยความคิดตรรกศาสตร์นะครับ มันไม่รู้จักความรักครับอันนี้ นี่ผมพูดจริงนะ สมองซีกซ้ายนี่ไม่รู้จักความรักนะครับรู้จักแต่ทฤษฎีอะไรเยอะแยะเลยที่เกี่ยวกับความรักแต่ไม่ใช่ความรักครับ ความรักเป็นสิ่งที่คุณจะต้องรู้สึกอยู่ รู้สึกอยู่ คุณสามารถรู้สึกได้นะ คุณอาจจะมองไม่เห็นแต่คุณต้องรู้สึกได้โอเค คราวนี้ ถ้าคุณฝึก ที่จะใช้ความรักเดินหน้านะครับพอคุณกลายเป็นความรักมากขึ้นนะครับ คุณจะพบว่านะครับความรักนะครับก็จะกลับมาหาคุณมากขึ้นอย่างง่ายดายเลยนี่เป็นกฎนะของการแลกเปลี่ยนพลังงานนี่คือกฎข้อแรกๆของกฎดึงดูดเลยนะครับ โอเค มันก็ง่ายดายเหลือเกินนะครับง่ายดาย มากๆเลย คราวนี้ คุณอยากจะเริ่มใช้ความรักจริงๆแล้วใช่ไหม ผมบอกคุณเลยว่ามันง่ายมากฝึกง่ายมากๆไม่ว่าคุณจะไปไหนนะคุณจะพบใครที่คุณไม่รู้จักเขาเลยก็ตามนะครับ คุณยิ้มสิครับแล้วก็พูดในใจว่า รัก ง่ายเนาะ ง่ายสุดๆเลย นึกนึกดูนะว่ามันจะเป็นยังไงลองจินตนาการหน่อยได้ไหมจินตนาการ ถ้าหากว่าคุณไปไหนมาไหนนะคุณอาจจะบังเอิญได้พบใครนะนั่นโน่นนี่หลายคนคุณทราบไหมว่าตอนที่ผมเคย เอางี้ผมจะเปรียบเทียบนะอันนี้เรื่องจริงนะ นานมาแล้วครับผมเคยไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นนะครับ และผมก็อยู่ในรถไฟฟ้าคล้ายๆ เอ็ม อาร์ ที บ้านเราแต่เขามีก่อนเรานะ แล้วเมื่อผมกำลังนะครับโหนอยู่ในคือจับห่วงยืนอยู่อะครับ เพราะคนเขาเยอะนี่ครับ ในรถไฟฟ้าเนี่ยของญี่ปุ่นเนี่ย แล้วในตอนนั้นเลยผมก็ตระหนักได้ว่าดวงหน้าของคนเหล่านี้เนี่ย ผมคงจะได้เห็นเขาเนี่ยเพียงแค่ผมยืนอยู่ที่ตรงนี้นี่แหละ แต่หลังจากที่ประตูเปิดออกผมเดินลงไปแล้วเนี่ย โอกาสที่ผมจะได้พบ กับคนเหล่านี้อีกที่ผมไม่รู้จักเลยเนี่ยคงจะไม่มีอีกแล้วครับ แล้วผมก็รู้สึกซาบซึ้งตื้นตันแล้วผมรู้สึกว่านะ I love these people ต่อมานะครับผมมีโอกาสไปที่สิงคโปร์ครับเหมือนกันเลยครับผมก็ได้มีโอกาสที่ขึ้นรถไฟฟ้านะครับรถ เอ็ม อาร์ ที แบบนี้ครับ แล้วผมก็เกิดการตระหนักขึ้นอีกครั้งว่าดวงหน้าเหล่านี้ของคนเหล่านี้ นะชาวสิงคโปร์เหล่านี้ ผมไม่รู้จักสักคน และผมก็คงจะไม่ได้พบเขาโดยบังเอิญง่ายๆต่อให้พบก็คงจะจำไม่ได้ อยู่ดีนั่นแหละครับ ฉะนั้นผมส่งความรักให้กับคนเหล่านั้น ผมพูดในใจผมยิ้ม แล้วผมก็บอกตัวเองว่า I love these people คุณคิดว่ามันดีไหมครับ ฉะนั้นนะครับ ที่ไหนก็ตามนะครับ ถ้าคุณพบคนที่ไม่รู้จักก็ ยิ้มและพูดว่า I love you อย่าลืมนะครับพูดอย่างนี้ ง่ายไหมครับนี่คือ love in action สุดยอดมาก คราวนี้แน่นอนนะครับว่าพอพอคุณส่งความรักให้กับคนรอบตัวคุณไม่ว่าคุณจะรู้จักหรือไม่รู้จักก็ตามนะครับ มันก็เป็นวิธีที่ดีเหลือเกินนะครับในการที่มันจะเยียวยานะครับคลื่นความถี่ ในเชิงพลังงานของคุณให้ดีขึ้นทันใดนั่นเองนะครับตอนนี้คุณกำลังซ่อมสนามพลังงานคุณให้ดีกลับมาแบบว่าดีสุดยอดแล้วนะครับ ผมบอกคุณเลยนะครับว่า สิ่งนี้นะครับส่งเอฟเฟกต์แรงมากๆเลยแรงมากๆเลย ฉะนั้นนะครับถ้าคุณต้องการที่จะแบบว่า shift นะครับ shift your frequency นะครับ ถ้าคุณต้องการ shift your vibration นะครับขยับ ความสั่นสะเทือนคุณให้สูงโอสูงได้ทันทีเลยนะง่ายมากเลยครับ ต่อไปนี้นะครับ set intention ครับตั้งเจตนารมณ์ว่าคุณจะรักสิ่งต่างๆรอบตัวคุณคุณจะรักผู้คนนะครับมนุษยชาติทุกๆคนรอบตัวคุณ ผมขอพูดแบบผมไม่ค่อยได้พูดแบบนี้นะเอาเป็นว่างี้นะ ตั้งใจฟังนะ นี่ไม่ใช่การกระดงกระแดะเลยทั้งนั้น บอกคุณตรงๆเลย นี่คือแมนแมนเลยนะ woman woman เลยนะ คือทำไปอย่างนั้นจริงๆนะออกมาจากนะครับ จิตใจของคุณที่มันมันมีความจริงใจ รักสิครับ นึกออกไหม Set intention ตั้งเจตนารมณ์สิครับ ว่าคุณจะรักสิ่งต่างๆ มากขึ้น รอบตัวคุณ รักผู้คนมากมาย จริงอยู่ว่าคนเรานะครับ ก็ไม่ได้ดีกันร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกครับ ผมเองก็ไม่ใช่คนที่ดีหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นนะครับ ตัวเราเองเรายังไม่ดีหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคนอื่นเขาก็ไม่ได้ดีหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกฉะนั้นนะครับ รักเข้าไปครับ รักเข้าไป มันมันทำได้อยู่แล้วอ่ะนึกออกไหมนะใจเขาใจเราอ่ะนะตัวเราเราก็ไม่ใช่เทวดาผู้วิเศษซะตรงไหน ฉะนั้นนะครับ ถ้าคุณต้องการการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆไหมครับ big change นะ important change นะครับ คุณต้องการไหม ผมบอกคุณเลย ถ้าคุณใช้ความรักนำหน้าชีวิตสม่ำเสมอ นานวันพอ สม่ำเสมอนะครับ คุณทำอย่างต่อเนื่องได้ไหมครับ แล้วมาพิสูจน์กันเลยว่ากฎดึงดูดมีจริงไหม มาพิสูจน์เลยว่าสิ่งต่างๆดีขึ้นอย่างมหัศจรรย์ไหม ผมบอกคุณเลยว่าการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ เมื่อคุณใช้ความรักดำเนินชีวิตทุกวันครับ อดีตนะ เราอาจจะไม่เข้าใจกฎนี้ เราอาจจะไม่ได้ใช้มัน แต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะเป็น radical change นะครับ คือการเปลี่ยนแปลงที่มันรุนแรงที่มันใหญ่ๆ ที่มันฉับพลันทันทีนะการเปลี่ยนแปลงแบบ big big เลย การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญต่อคุณมากนะครับ คุณรู้ไหม ถ้าคุณเป็นอีกคนหนึ่งที่คุณใช้ความรักจริงๆนะ ความรักทำอะไรได้เยอะเหลือเกินนะสิ่งที่ตรงข้ามกับความรักต่างหากครับ ที่ทำอะไรได้น้อยเกินไป ความรักทำอะไรได้เยอะเหลือเกิน นี่ครับคือการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญของคุณ บางครั้งคุณสามารถที่จะทำ meditation ได้ด้วยนะครับ คุณก็แค่หลับตาลง หายใจลึกๆ และเมื่อคุณหายใจออกนะครับ หายใจออกทุกๆครั้งที่คุณหายใจออกนะครับ ให้คุณนะครับ จินตนาการว่าคุณกำลังกระจายความรักออกไปกับลมหายใจออกของคุณครับทำแบบนี้ครับ ฝึกแบบนี้ คุณอาจจะใช้เวลาเพียงแค่ สองถึงสาม นาทีในการทำสมาธิแบบนี้ ผมบอกคุณเลยว่ามันสุดยอดมาก และผมยังจะมีสิ่งที่จะท้าทายคุณ ท้าทายคุณอย่างมาก คุณกล้ารับคำท้าผมไหมครับ Happy Family จริงๆครับ สุดยอดมากครับ ผมท้าทายคุณครับ ผมท้าทายคุณ ต่อไปนี้นะครับ คุณลองตอกย้ำสิ่งนี้ดูสิครับว่า ฉันรักคนทุกคนที่ฉันพบ นี่เป็นคำท้าทายที่ผมบอกคุณเลยว่าคุณทำได้ เอาละ ผมท้าทายคุณ มันตอกย้ำครับ มันตอกย้ำ แล้วดูซิว่าสิ่งนี้นะครับ จะสร้างการเปลี่ยนแปลงอย่างใหญ่หลวงต่อจิตใจของคุณอย่างไรครับ นะครับ ลองพูดแบบนี้ คิดแบบนี้ รู้สึกแบบนี้ แล้วก็ฝึกแบบนี้ครับ นี่คือ Love in Action นี่คือกฎดึงดูดขั้นเทพอย่างแน่นอนนะครับ พูดจริงๆนะครับ มันจะเต็มไปด้วยความสุขครับ ความเปี่ยมสุข คุณจะมี peace of mind คุณจะได้สัมผัสสิ่งที่เรียกว่า love and compassion คือความเมตตาอาทรนะครับ ซึ่งมันมีอยู่จริงนะครับ อันนี้มันมีอยู่จริง และคุณจะได้รับแต่ชีวิตที่เต็มเติมเต็มครับ เติมเต็มมากมายเหลือเกิน ถัดไปที่ลืมไม่ได้เลยนะครับ มองตัวคุณว่าคุณก็เป็นนะครับ ปัจเจกบุคคลอีกหนึ่งคนครับ มองตัวคุณเองว่าคุณก็เป็นคนอีกหนึ่งคน ที่สมควรอย่างยิ่งนะครับ ที่จะถูกบอกรักครับ ตัวคุณเองก็เช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ อันนี้ถ้าคุณทำผมบอกเลยนะครับ คุณเติบโต คุณเจริญรุ่งเรืองแน่นอนครับ ฝึกนะครับ บอกรักตัวเอง ฉันรักตัวเองนะครับ ทุกวันวันละยี่สิบครั้ง คุณทำได้ครับ ผมมั่นใจ ทราบแล้วเปลี่ยนนะครับ คุณทำได้ใช่ไหมครับ คุณทำได้ ถ้าเกิดว่าคุณทำได้พิมพ์เก้ามาครับว่า คุณรับปากว่าคุณจะทำ คุณก็เป็นคนอีกหนึ่งคนที่คู่ควรนะ มีสิทธิ์ตั้งแต่คุณเกิดมาแล้ว ที่จะถูกบอกรัก และคุณกอดตัวคุณเองได้ไหม คุณบอกรักตัวคุณเองคุณทำได้ไหม ทำไมคุณไม่ทำล่ะ ในเมื่อสิ่งนี้มันดีดี มันดีมากๆเลย ใช่ไหม ทำอย่างต่อเนื่อง ทำอย่างสม่ำเสมอ แล้วดูสิครับ ดูการเปลี่ยนแปลง ดูว่าอะไรถูกชักนำพามาสู่ตัวคุณ มาพิสูจน์มันดูให้ได้นะครับ ผมบอกเลยว่ามันสุดยอดจริงๆ ก็ไม่ต้องมีข้อแม้ครับ ไม่ต้องมีเงื่อนไข ไม่ต้องรออะไรนะครับ ไม่ต้องมีอะไรสักอย่างเลยครับ คุณสามารถเลือกความรักได้ทันที ไม่ต้องมีนะพิธีรีตอง ไม่ต้องมีอะไรที่มันซับซ้อนและยุ่งยากเลย ง่ายเหลือเกิน แค่ตัดสินใจ แค่เลือกนะ แค่ไตร่ตรองดู ก็เข้ารู้ ก็รู้แล้วแล้วก็เข้าใจได้ ใช่ไหม นั่นแหละครับ คือนะครับ ไลฟ์ที่ผมเป็น special live ที่ผมอยากจะมาแชร์กับคุณ เพื่อนๆครับ ผมขอบอกคุณนิดนะครับว่า ข้อมูลจำนวนมากจะมาจากหนังสือนะครับของคุณแซนด้าแอนเทเลอร์อีกเล่มหนึ่งนะ Secret of Attraction นะครับ หนังสือเล่มนี้พูดถึงเรื่อง Love Energy นะครับนอกจากจะดึงดูดคนรักได้แล้วนะครับ เธอเปิดเผยวิธีดึงดูดนะครับทุกสิ่งทุกอย่าง เนื้อหานั้นจะครอบคลุมทั้งความรักความมั่งคั่งร่ำรวยและทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ นี่เป็นหนังสืออีกเล่มหนึ่งของเธอนะครับหน้าตาของเธอคือคนนี้นะครับ สุภาพสตรีแสนสวยใจดีนะครับแล้วก็เต็มไปด้วยนะครับ รอยยิ้มเธอเต็มเปี่ยมด้วยบุญกุศลนะครับสุภาพสตรีคนนี้นะครับผมนับถือเธอมากเหลือเกินนะครับเรียกเป็นอาจารย์ทุกคำนะครับคนนี้นะครับ นอกจากที่เธอจะมีหนังสือเล่มเล่มนี้แล้ว แล้วก็มีเล่มนี้ถ้าเกิดว่าคุณคุณจำได้นะครับคุณก็จะพบหนังสือที่เธอเขียนร่วมกับพี่สาวฝาแฝดของเธอเลยก็คือเล่มนี้ครับ Secret of Success นะครับเล่มนี้ก็จะมีแนวทางของจิตวิญญาณมากขึ้นก็ให้คุณได้ชมกันเต็มๆในซีรีส์นี้นะครับว่ามีทั้งหมดสามเล่มนะครับที่เป็นอาจารย์ของผมเอง ก็ขอบอกคุณว่า ถ้าหากว่าคุณ ชอบที่จะศึกษากฎดึงดูดนะครับก็เป็นหนังสือที่ให้ข้อมูล ให้ความรู้แล้วก็สามารถที่จะมอบเวิร์กช็อปให้กับคุณไปฝึกปฏิบัติอย่างมากมายนะครับ ก็ฝากคุณไว้ครับฝากคุณไว้นะครับ ใครที่ อยากได้ก็ลองติดต่อผมมาที่ ไลน์ แอด coachwanchai นะครับผมเคยบอกคุณหลายครั้งนะครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่ในจออยู่แล้วนะครับ ไลน์ แอด coachwanchai ก็อยากจะขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามชมไลฟ์ของผมโดยมาตลอดพอสมควรแก่เวลานะครับก็ขอทุกคนนะครับเต็มไปด้วยความสุขนะครับเต็มด้วยความรักแล้วก็นะครับมีแต่นะครับส่งคลื่นสั่นสะเทือนกันดีๆ นะยิ่งคุณทำอย่างนั้นเท่าไหร่ แล้วคุณคอยดูนะ ถ้ามันสม่ำเสมอถ้ามันต่อเนื่อง คุณจะมีชีวิตที่ได้รับพรอย่างมหาศาลเลยครับ